แต่ว่าคือว่าหรอว่า ผลตอบแทน
สวัสดีครับ
คือว่า
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเนมจากสวนลุงเลิศนะครับ วันนี้ พบเจอกันหน่อยนะครับผม เดี๋ยวเข้ามาอัปเดตทุเรียนแปลงใหญ่กัน แปลงนี้อายุได้ สี่ปีหกเดือนนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับ ช่วงนี้ผมก็ติดธุระหลายอย่างนะครับ ไป เดี๋ยวผมพา เดินสำรวจดูนะครับ คือมันผ่านหนาวผ่าน ลมผ่านอะไรมา เดี๋ยวพาไปดูความเสียหายนะครับ วันนี้ก็คุณพ่อก็กำลังดันน้ำอยู่นะครับ ใบ ฝั่งเนี้ยคือไม่มีปัญหานะครับ ฝั่งนี้ไม่ไม่มีปัญหาอะไรเลย ก็คือฝั่งที่ ไม่ได้โดนแดดเนาะในเรื่องของ sunburn เดี๋ยวจะพาไปเดินดูสภาพของดอกด้วย บางต้นก็ติดบางต้นก็หลุดนะครับ เพราะว่าดอกปีนี้ก็แค่ฟอร์มตานะครับ แค่ฟอร์มตา นี่ฝั่งนี้นะครับ เห็นไหม มันจะมีปัญหาเรื่องของ sunburn แล้วก็ราน้ำค้างนะครับ ก็คือมีหมอกในตอนเช้านี่แหละ นะครับ สภาพใบก็จะประมาณนี้ หลายท่านที่เจอนะครับ ถามว่าผมซีเรียสไหม ก็ ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ เนี่ยผมเจอทุกปีนะครับ เจอทุกปี แล้วแต่บางปีจะเจอน้อยเจอมากนะครับ ก็ท่านไหนที่เป็นอยู่ ไม่ต้องกังวลไปเยอะ นะครับ ไม่ต้องกังวลไปเยอะ แต่ถ้าเกิดเราติดลูกติดผลนะครับ ก็ไม่ควรจะให้เกิด หรือเกิดน้อยที่สุดนะครับ เรื่องของสภาพอากาศเราก็ควบคุมไม่ได้นะครับ ไปเดี๋ยวพาไปเดิน ดูโซนด้านในนะครับ ส่วนด้านในนั้นจะใบจะเนียบเนียบกว่านะครับ เนียบเนียบกว่าโซนด้านนอก เพราะว่าด้านในนั้นมีความชื้นเยอะกว่า มีพืชพี่เลี้ยงนู่นนี่นั่นเยอะนะครับ เห็นไหมครับ ใบไม่เสียหายเลย เนี่ยสวยเลยนะครับ นี่คือมีพืชพี่เลี้ยงนะครับ นี่มีกล้วยบัง แค่นี้เองนะครับ กล้วยไม่กี่ต้นเอง นะครับ สองถึงสามต้นเท่านั้น ในทุเรียน ต้นใหญ่ขนาดนี้นะครับ เห็นไหมครับ ใบยังสวย ไป ไปเรื่อยๆ นี่ต้นเล็กนะครับ ท่านไหนมีปัญหาอะไรก็เดี๋ยวคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์ทิ้งไว้ เดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบคอมเมนต์ให้นะครับ ปีนี้ผมจงใจว่าจะซ้อมติดลูกเล็กๆน้อยๆนะครับ ต้นไหนที่สมบูรณ์นะ ถึงจะติดลูก ถึงจะแขวนลูกไว้นะครับ ต้นไหนที่มันไม่สมบูรณ์เนี่ย ก็ปล่อยตามธรรมชาติเลยนะครับ ดอกก็มีบ้างนะครับไม่เห็นปล่อยตามธรรมชาติเลยคือจะติดก็ติดไม่ติดก็ไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่าทุเรียนมันยังอายุน้อยอยู่เนาะถ้าเกิดเราไปฝืนเอานะครับไปฝืนเอาลูก ให้เขาติดลูกแขวนลูกเนี่ยบางทีมันอาจจะ ไม่คุ้มนะครับได้ไม่คุ้มเสีย รออดเปรี้ยวไว้กินหวานนะครับ ใบก็ยังสภาพดีอยู่นะครับ ส่วนใบด้านล่างเนี่ยที่ร่วงเนี่ยนะครับเกิดจากการที่เรา มีการอดน้ำนะครับอดน้ำเพื่อที่จะ เอาดอกนะครับเพื่อที่จะฟอร์มต้นนะ ให้เขาเกิดสภาวะความเครียดนะครับให้มันได้ชุดใบพร้อมกันอะพูดง่ายๆนะครับเวลาแต่งลูกแต่งกิ่งแต่งใบนะครับเดี๋ยวผมจะ ทำวิดีโอให้อีกอยู่นะครับ นะครับ ต้นนี้ดอกก็มาเต็มต้นนะครับ เต็มต้นนี่ไม่ไม่ได้หมายความว่าเต็มแบบเต็มที่นะครับคือพอใจและสำหรับผมนะครับในทุเรียนธรรมชาติไม่ได้โฉบสารนะครับอะไรเลย มีการอดน้ำเล็กๆน้อยๆนะครับกักน้ำเล็กๆน้อยๆอาจจะให้ดูสภาพใบรวมๆนะครับ จะมีปัญหาอยู่ฝั่งเนี้ยครับฝั่งที่เป็น อ่าเรื่องของซันเบิร์นนะครับแล้วก็ราน้ำค้างนี่เป็นแบบเนี้ย นะครับ ซึ่งมันเกิดจากการที่เราฉีดปุ๋ยทางใบ บ่อยแล้วก็ ฉีดถี่ด้วยนะตัวเนี้ยมีส่วนเหมือนกันนะครับ มีการ ลดปริมาณการให้น้ำ ก็มีส่วนนะครับที่ทำให้ใบเขาเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดทุเรียนเล็กนะครับทุเรียนเล็กที่เราไม่ได้ซ้อมติดลูกติดผลเนี่ย เราไม่ต้องไปงดน้ำนะครับเราดันน้ำเต็มที่ให้ไปเลยวันเว้นวันหรือทุกเช้านะครับ อัดไปเลยนะครับปุ๋ยทางใบในช่วงหน้าหนาวที่มีลมจะแรงลมแรงๆเนี่ยเราก็อาจจะ เบาๆไว้หน่อยนะครับอาจจะเสริมพวกจุลธาตุนะครับ ก็ เดือนละครั้งเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวรอ หมดสภาวะวิกฤตนะครับเข้าต้นฝนเมื่อไหร่ นะครับเดี๋ยวเรามาลุยกัน เดี๋ยวผมจะพาทำใบใหม่นะครับที่ใครที่ติดตามผมมาตั้งแต่แรกๆเนี่ยจะรู้นะครับสไตล์ผมก็คือสไตล์ทำใบใหญ่ นะครับใบใหญ่ใหญ่กว่าฝ่ามือเรานะครับใหญ่กว่ามือเราสไตล์ใบใหญ่ๆใบเขียวๆใบมันๆนะครับใครที่ติดตามผมอยู่เนี่ยเดี๋ยวปีนี้นะครับ กดติดตามไว้เลยนะครับผมจะพาเริ่มทำตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับตั้งแต่ใบชุดที่หนึ่งหลังที่เราแต่งกิ่งแต่งแบบโหดนะครับเดี๋ยวจะพาเริ่มตั้งแต่ตอนนั้น ไอเรื่องติดลูกติดผลผมไม่เกี่ยวนะครับท่านไหนที่ อยากได้ใบใหญ่นะครับ มาเดี๋ยวพา ไปด้วยกันนะครับ ใบพวกนี้เก่าแล้วนะครับเนี่ยเกิดนานแล้ว ไม่โดนแสงแดดด้วย ข้างในค่อนข้างที่จะโล่งนะครับเพราะว่าใบชั้นใน หลุดร่วงออกมา เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับข้างในนี้ร่วงหมดเลยนะครับ เหลือแต่ใบชั้นนอกนะครับที่มีคุณภาพที่ได้รับแสงนะครับใบตัวไหนที่ไม่ได้รับแสงเนาะ คือเราอดน้ำมันอะมันก็จะดูดสารอาหารกลับเข้าไปใช้นะครับใบชั้นในก็เลย ร่วงลงมา เดี๋ยวพาไปดูโซนที่ ไม่โดนแดดกันหน่อยนะครับส่วนนี้เป็นคุณหนู พืชพี่เลี้ยงในห่มเขาอยู่ตลอดนะครับไม่เคยได้เอาออกตั้งแต่ปลูกเลยจนถึงณปัจจุบันนะครับ สภาพใบนี้ก็คือแตกต่างมากนะครับแตกต่างจากด้านนอกมากคือใบเนี่ยจะเขียวอยู่ตลอดเวลา นะครับจะเขียวอยู่ตลอดเวลาเลย แล้วหนาด้วยนะครับนี่หนามากเลย ตอนนี้ที่สวนเนี่ยให้น้ำ เอ่ออยู่วันเว้นวันนะครับวันเว้นวัน วันหนึ่งดันเป็นชั่วโมงนะครับสปริงเกอร์สามหัวแบบนี้นะครับ นี่ ดอกก็มาอยู่นะครับแต่มาเล็กๆน้อยๆมา โซนด้านบนนะครับ แต่ทรงกิ่งเขาสวยนะครับแต่ค่อนข้างที่จะกิ่งเยอะไป นะครับทรงกิ่งสวยนะนอนระนาบกับพื้นนะครับก็ไม่ถือว่าชันมากแล้วก็ไม่ถือว่านอนมากนะครับ องศากำลังดีนะ แต่ค่อนข้างที่จะหนา คือผมมีเหตุผลของผมอยู่นะครับที่ไว้กิ่งเยอะ แต่ปีนี้ผมจะซอยกิ่งออกแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าทำไมผมถึงไว้กิ่งเยอะตั้งแต่เล็กๆทำไมไม่ตัดออกเลยตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ อายุน้อยๆนะครับจุดประสงค์ผมเนี่ยก็คือ ผมอยากให้เขามีใบเยอะๆนะครับมีใบเยอะๆช่วยกันปรุงอาหารสร้างระบบรากซะก่อนนะครับ พอเขาได้ระบบรากที่เยอะแล้วนะ ที่เยอะแล้วเนี่ยเราค่อยมาตัดแต่งกิ่งออก นะครับ เป็นความคิดส่วนตัวผม ก็คือต้นไม้มันไม่ได้อยู่กับเราแค่ปีสองปีนะครับเราต้องวางแผนเขาไปไกลๆยาวๆนะ อืม ฝั่งด้านเนี้ยมันมีสวนยางนะครับสังเกตดูกิ่งเขาไม่ยอมออกมาเลย ไม่ออกมาเลยนะฝั่งที่โดน สวนยาง ตาดอกนี่ดันออกมาเรื่อยๆเลยนะครับเพราะว่ามันไม่ได้กักน้ำอ่ะ นะครับไม่ได้กักน้ำ ก็ เขาออกมาอยู่เรื่อยๆของเขานะครับ ในอีสานเนี่ยดอกรุ่นธรรมชาตินะครับจะมา มกรากุมภานะครับมกรากุมภาสังเกตดูที่สวนครับยอดเดินของเขาไปเรื่อยๆเลยนะครับยอดก็เดินไป ดอกก็ออกไปนะครับคือมันไม่เป็นรุ่นนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ คุมเรื่องน้ำนะครับไม่ได้คุมเรื่องน้ำมันไม่เป็นรุ่นจัดการยากมากนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าปีนี้เราตั้งใจอยู่แล้วว่า เราจะแค่ฟอร์มตานะครับฟอร์มตาไม่ได้แขวนลูกก็มีแขวนบ้างต้นที่มันสมบูรณ์จริงๆต้นใหญ่ๆนะครับเอาไว้ให้ได้ถ่ายรูปได้ชิม เวลา คนมาเที่ยวสวนเท่านั้นเองนะครับ สีใบก็ยังถือว่าสวยอยู่นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมเข้ามาอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวิดีโอหน้านะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ